สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แจงสิไปหาเพื่อนบ้านค่ะ กะเพิ่นกะอยู่บ่ไกลจากบ้านแจงค่ะ ห่างน่าจะประมาณ 2 กิโลกว่าๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เลยคิดว่า โอ้ ไหนๆ ก็สิไปหาเพิ่นแล้วนะคะ ไปหาเพิ่นนี่ เพิ่นโทรมาหาเด้ค่ะว่า ให้แจงน่ะไปเอาไข่เป็ด เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงเป็ด ไข่เป็ดเพิ่นน่ะ ทั้งเป็ดทั้งไก่น่ะออกไข่หลายค่ะ เพิ่นกินบ่ทันนะคะ แล้วเพิ่นก็แจกเพื่อนบ้านแล้วมันก็ยังเหลือหลายค่ะ เพิ่นก็เลยบอกให้แจงน่ะไปหาเพิ่น เพิ่นก็คิดฮอดเฮานำนั่นล่ะ แล้วก็พอดีฝรั่งผัวเมียคู่นี้เพิ่นจ้างช่างรับเหมาเฮ็ดบ้านคนเดียวกันเด้อ กับที่มาเฮ็ดบ้านให้แจง เพิ่นก็อยากให้แจงกับคุณสามีค่ะ ไปเบิ่งบ้านเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ แล้วพอดีแจงกะ อุ๊ย สิไปหาเพิ่นทั้งที แจงกะชอบค่ะ มัก แล้วกะทุกครั้งที่ไปหาเพิ่นกะมักที่สิเฮ็ดอาหารไทยไปฝากเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นความสุข ความสุขอีหลีเด้ค่ะ อยากอวดอาหารไทยให้ฝรั่งได้กิน เทื่อก่อนก็เป็นผัดไทยเนาะค่ะเนาะ เทื่อนี้ก็สิเฮ็ดกะเพราค่ะ มาค่ะ มาเนาะ มาเบิ่งว่ากะเพราสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ กะแจงก็มีใบกะเพราแห้งอยู่ค่ะ ไปค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าผัดกะเพรากลางป่าสิเป็นจั่งใดค่ะ ไป มาเบิ่งค่ะ ค่ะ กะเพราของแจงก็เสร็จไปแล้วนะคะ จ้า รสชาติแซ่บค่ะ แต่ว่าแจงเฮ็ดแบบว่าสีสันมันน่ะบ่จัดจ้านเกินไป เพราะว่าหยังว่าติ ย้านฝรั่งบ่กล้ากินค่ะ แต่ว่าฝรั่ง ไอ้สามีภรรยาคู่นี้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นมักอาหารไทยอยู่แล้ว ผู้เมียนี่มักอาหารไทย แต่ว่ากินเผ็ดบ่ได้ แต่ว่าผู้ผัวนี่สู้ตายค่ะ เรื่องเผ็ดเนาะค่ะเนาะ แจงก็เลยแบบว่าเฮ็ดเผื่อๆ ไว้ค่ะ แบบว่าบ่ได้เฮ็ดให้มันสีสันแบบจัดจ้านคือจั่งคนไทยกินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแจงก็นี่เด้อค่ะ มีพริกน้ำปลา เนี่ยค่ะ พริกน้ำปลา เอาอันไปให้สามีของเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดได้ ก็สิบอกเพิ่นว่าถ้าเธออยากได้รสชาติที่เข้มข้นขึ้น เธอก็ใส่พริกน้ำปลาเด้อ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮาเผื่อไว้เนาะค่ะเนาะ ฝรั่ง แต่ว่าถามว่าแซ่บบ่ แซ่บค่ะ แล้วก็มีไข่ดาว แจงสิไปเอาไข่นำเพิ่น แต่ว่าแจงก็มีไข่ไปให้เพิ่นพร้อมค่ะ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะว่ากะเพราแล้วมันต้องกินกับไข่ดาวแม่นบ่ค่ะ นี่นะคะ ไข่ดาวค่ะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ เนาะค่ะเนาะ ขอโทษเด้อค่ะ ที่บางเทื่อแจงก็เว้าเป็นภาษากลางแหน่ เว้าเป็นภาษาอีสานแหน่เนาะค่ะเนาะ อารมณ์มันพาไปค่ะ ลูกเคิ่งค่ะ ลูกเคิ่ง <laughs> อีสานเต็มร้อย แต่ว่าเวลาเว้านี่เคิ่งๆ กลางๆ เด้อค่ะ เอาละค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ โอ้ย หอม ค่ะ เอาละค่ะ แจงก็ขอจบคลิปนะคะเนาะ แจงก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ FC บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ถ้ามักกะกดไลค์ กดติดตาม แล้วกะกดแชร์ แล้วกะอย่าลืมตำซับ เว้าไปแล้วเนาะ ลืมข่าวค่ะ จ้า กะจั่งใดกะไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย มีความสุข สุขภาพดี ร่ำรวยสำเร็จ มั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิตนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว สิไปหาหมู่แล้วจ้า